นะครับจะพาทุกท่านมาชมกับที่ดินแปลงใหญ่นะครับ แปลงนี้ด้านหน้าจะอยู่ติดกับถนนลาดยาง แปลงนี้ได้ทำการขุดลอกโคกหนองนาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆรูปแปลงที่ดินจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้พวกเราทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ได้เดินทางมายังเขตพื้นที่บ้านพระโคหมู่ที่ 5 นะครับตำบลกระโทกอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา คลิปนี้ผมซีเกมนะครับ จะพาทุกท่านมาชมกับที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าจะอยู่ติดกับถนนลาดยาง แปลงนี้ได้ทำการขุดลอกโคกหนองนาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆรูปแปลงที่ดินจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่ดินของเรานะครับ จะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 3 ไร่ 21 ตารางวาครับ ด้านหน้าจะอยู่ติดกับถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ถนนมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรด้วยกันครับ รถยนต์สามารถสวนทางกันได้นะฮะ จะเป็นถนน เลียบคันคลองนะครับ นี่ฮะตรงนี้จะเป็นคลองชลประทานนะครับในโฉนด ด้านหน้าจะเขียนว่าติดกับคลองชลประทาน ลักษณะแบบนี้เลยครับ ภายในแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะมีลักษณะ จะมีเป็นที่นา จะมีเป็นที่สูงแล้วก็จะมีเป็น สระน้ำด้วยนะครับภายในแปลงที่ดินของเรา นี่นะจะเป็นบริเวณที่นาภายในแปลงที่ดินของเรานะครับ สำหรับแนวเขตแปลงที่ดินสามารถดูได้จากภาพถ่ายมุมสูงเลยโดยจะมีทีมงานของเราได้ทำการตีเส้นวาดแนวเขตไว้ให้ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับบริเวณนี้จะเป็น ที่สูงภายในแปลงที่ดินของเรานะครับ จะสูงระดับเดียวกับถนนลาดยางด้านหน้าเลยนะฮะ สามารถมาสร้างบ้าน บริเวณตรงนี้ได้เลยครับ และด้านหน้านี้นะครับจะเป็น สระน้ำภายในแปลงที่ดินของเรา ที่เจ้าของที่ดินได้ทำการขุดขึ้นมานะครับ และนำดินที่ได้จากการขุดสระ มาถม แปลงนี้นะครับบริเวณด้านหน้า มีทั้งโคกหนองนานะครับพร้อมเรียบร้อยแล้วในส่วนของด้านข้างนะฮะแปลงนี้ด้านข้างก็จะอยู่ติดกับ เหมืองส่งน้ำสาธารณะนะครับ จะเป็นเหมืองดิน นี่ฮะลักษณะแบบนี้เลยครับ เป็นเหมืองส่งน้ำสาธารณะฮะ แปลงนี้มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีนะครับ น้ำไม่แห้งฮะ ภายในบ่อก็จะมีปลาอยู่ด้วยนะครับมีปลาหลายชนิดเลย ด้านหน้าก็จะเป็นไฟฟ้าชั่วคราวนะครับของเราจะอยู่ห่างจาก ไฟฟ้าเสาไฟฟ้าถาวรนะครับแล้วก็ประปามาประมาณ300 เมตรครับ ทางเข้าออกสะดวกนะฮะอยู่ห่างจาก ถนนลาดยางเส้นหลักทางหลวงแผ่นดินหมายเลข224เส้นราชสีมาโชคชัยนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเรามาประมาณ1 กิโลเมตรครับสามารถดูได้จากภาพถ่ายมุมสูงได้เลยครับ แล้วก็แปลงนี้ก็จะอยู่ห่างจากอบต.กระโทกนะครับ มาประมาณ1 กิโลเมตรเช่นเดียวกัน สำหรับท่านใดที่ต้องการเดินทางไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ภายใน ตัวอำเภอนะครับ ไปตลาดสด แถวตัวอำเภอนะครับ ตัวอำเภอโชคชัย ก็จะอยู่ห่างจากแปลงนี้มาประมาณ 6 กิโลเมตรด้วยกันครับ ถือว่าอยู่ไม่ไกลนะครับจากตัวอำเภอ แปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้สร้างบ้านสวนทำเกษตรผสมผสานนะครับ มีโคกหนองนาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอท่านมาสร้างบ้านสวน มาปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปี ทางเข้าออกก็สะดวกนะฮะ ท่านใดที่ต้องการเดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะครับแปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชของเราเนี่ยมาประมาณ 35 กิโลเมตรครับ สำหรับกรุงเทพมหานครก็อยู่ห่างจากแปลงนี้มาประมาณ 250 กิโลเมตรครับ แต่สำหรับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับแปลงนี้ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมาประมาณ 185 เมตรด้วยกันครับ ถือว่าอยู่สูงมากๆเลย ในส่วนของดิน จะมีลักษณะเป็นดินร่วนสีดำนะครับ ดินดีมากๆเลยฮะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้ จะมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่3 ไร่ 21 ตารางวา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านพะโคหมู่ที่ 5 นะครับ ตำบลกระโทกอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ในส่วนของราคานะครับที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่3 ไร่ 21 ตารางวาเจ้าของที่ดินต้องการขายในราคาตารางวาละ 1,750 บาทนะครับ รวมแล้วทั้ง3 ไร่เนี่ย ก็จะอยู่ ที่ประมาณยกแปลง 2,136,750 บาทนะครับแถมราคานี้นะครับเจ้าของที่ดินใจดี สามารถให้ผ่อนได้ถึง 50 งวดด้วยกันครับ ผ่อนขั้นต่ำงวดละ 10,000 บาทนะครับ ไม่มีดอกเบี้ย หลังจากทำสัญญาจ่ายงวดแรกแล้วสามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลย ผ่อนไปทั้งหมด 49 งวดนะครับส่วนงวดสุดท้ายงวดที่ 50 ก็ นัดทำสัญญาซื้อขายนะครับพร้อมจ่ายส่วนที่เหลือได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามทักไลน์เข้ามาได้ที่ ID Line @pakin999 มีตัวแอดนำหน้าตามด้วย PAKIN 999 นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผม ซีเกมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของเรา สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ต้องขอตัวลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ